สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Wila พากย์มังงะ วันนี้มารหอกหวนคืน เราไปรับชมรับฟังการต่อสู้กับ5จอมโฉดกันต่อเลยครับ ตอนที่ 28 ยอดเขาจักรพรรดิมารสวรรค์ ดูเหมือนว่าจะลำบากกันน่าดู ถ้าข้าเสียเวลาไปมากกว่านี้คนในหน่วยมีแต่จะได้รับบาดเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆ ไปช่วยคนก่อน
ค่ะ
ข้าต้องรีบจัดการให้จบๆไป ควันแทรังดูไม่น่ามีปัญหากับการรับมือจอมโฉดฟ้า ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีกับเขาแล้วกัน งั้นหน้าที่ของข้าก็คือ ข้ารู้สึกเหมือนมีอันตรายกำลังใกล้เข้ามา การกำจัดจอมโฉดขาว เฮ้ย ใครกัน ใครกล้าทำกับข้าแบบนี้ ข้าจะส่งเจ้านั่นไปหาพระพุทธเจ้า หุบปากซะไอ้พระจอมปลอม ดีแบบนั้นแหละ เทือกเขาฉือว่าน อีกชื่อหนึ่งคือ เทือกเขา100,000ชื่อของเทือกเขานี้มีที่มาอยู่สองที่ ที่มาแรกก็เพราะเทือกเขานี้มีคนของสำนักมารอยู่รวมกันเป็นแสน อีกที่มาหนึ่งก็เพราะเทือกเขานี้มียอดเขาอยู่เกือบแสนยอด และในหมู่ยอดเขาเหล่านั้น ยอดเขาที่สูงที่สุด นั่นก็คือ ยอดเขาเจนกิต โชกุสุ ยอดเขาที่สูงเสียดสวรรค์ บนยอดเขาเจนกิตโชกุสุ มีสายลมเย็นและเยือกพัดอยู่ตลอดทั้งฤดู และปกคลุมไปด้วยหิมะขาวตลอดปี ทำให้สถานที่นี้เย็นสุดขั้ว จอมยุทธทั่วไปไม่อาจเข้าใกล้ยอดเขานี้ได้ มีเพียงจอมยุทธที่มีร่างกายที่ต้านทานความร้อนและความเย็นเท่านั้น ที่จะปีนเขาลูกนี้ได้ ซึ่งมีจำนวนน้อยกว่า 500 คน จากจำนวนจอมยุทธทั้งหมดของสำนักมาร แต่ถึงอย่างนั้นคนของสำนักมารก็ไม่มีใครกล้าปีนเขาลูกนี้อยู่ดี เพราะมันมีอีกชื่อเรียกหนึ่ง ยอดเขาแห่งจักรพรรดิมารสวรรค์ ด้านบนมีสถานที่ที่เทพสิงสถิตอยู่ ตำหนักมารสวรรค์ มันเป็นสถานที่ที่เจ้าสำนักมารสวรรค์ มารสวรรค์พาจันทา ซอนฮวีอาศัยอยู่ นักกลยุทธ์อาวุโสของสำนักมารสวรรค์1 ใน 10 บรมจารย์มารสุดยอดมันสมองแห่งมารสวรรค์ ซังควานซอก อะแฮม
เข้ามา
นายท่านเชิญให้เข้าพบค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ บุปผาแห่งคืนทมิฬ
นักกลยุทธ์อาวุโส เจ้ามีธุระอันใด
ข้ามีข่าวด่วนมาแจ้งให้ท่านทราบครับ ตอนที่ 29 แผนการร้าย
ข่าวด่วนหรือ เจ้ารู้ไหมว่าข้าปลื้มในความสามารถและความจงรักภักดีของเจ้าแค่ไหน หลายปีที่ผ่านมาข้าถึงได้ให้เจ้าดูแลเรื่องสำคัญต่างๆในสำนัก และตอนนี้เจ้ากลับทอมาที่นี่เพื่อแจ้งข่าว ไหนว่ามาสิมีข่าวด่วนอะไรกัน
ข่าวเกี่ยวกับคุณหนูครับ ดังที่ท่านทราบดีว่าขณะนี้คุณหนูกำลังฝึกอยู่ในถ้ำมารซ่อนเร้น และกำลังถูกส่งออกไปฝึกภายนอกในตำแหน่งหัวหน้าหน่วยที่สอง นั่นก็เพราะท่านบอกกับคุณหนูว่าตำแหน่งรองเจ้าสำนักไม่ได้ส่งต่อกันทางสายเลือดแต่ส่งต่อด้วยทักษะและความสามารถ
ถูกต้อง เดี๋ยวนะ เจ้าจะบอกว่า
คุณหนูกำลังตกอยู่ในอันตรายครับ
อันตรายงั้นเหรอ ถ้าตัดเรื่องที่ว่าเธอเป็นลูกของข้าไป ก็ยังมีฝีมือไม่น้อย แถมยังได้ยินว่าเธอเป็นอันดับสองในถ้ำมารซ่อนเร้นด้วย ภารกิจมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่างที่ท่านทราบภารกิจที่มอบให้กับหน่วยมารซ่อนเร้นนั้นไม่ง่าย แต่ถึงจะยากแค่ไหน ถ้าเข้าตาจนจริงๆ เด็กฝึกก็สามารถหนีเอาตัวรอดกันได้ ภารกิจของคุณหนูกับหน่วยมารซ่อนเร้นที่สอง คือการกำจัดก้าวมัจจุราช
เหมือนเคยได้ยินมาก่อนแต่นึกไม่ออกเลยแฮะ
มันไม่คู่ควรให้ท่านเสียเวลาจำครับ พวกมันทั้งเก้าเป็นศิษย์หนึ่งในผู้อาวุโสของสำนักมารร้าย อาจารย์ของมันอันตรายก็จริง แต่เขาเสียชีวิตไปแล้วเมื่อ8 ปีก่อน ถึงจะยังมีชีวิตอยู่ ก็สู้กับหน่วยมารซ่อนเร้นที่สองไม่ได้อยู่ดี
แล้วปัญหามันอยู่ตรงไหน
ท่านรู้จักดาบยักษ์แห่งขุนเขาเขียวไหมครับ
เหมือนจะเคยได้ยินมาก่อน ไม่สิ ข้ามั่นใจว่าข้าเคยได้ยิน
ดาบยักษ์แห่งภูเขาเขียว เป็นจอมยุทธมีฝีมืออยู่ชั้นเดียวกันกับมารระดับสูง แม้แต่ในสำนักก็ยังมีแค่ไม่กี่คนที่สามารถปะมือกับมันได้
แต่มันเป็นโจรภูเขาที่อยู่ชิงไห่ไม่ใช่เหรอ ชิงไห่น่าจะอยู่ห่างจากที่ที่เธอไปทำภารกิจหลายร้อยลี้ เจ้าจะบอกว่ามันเสียอำนาจให้กับคนของชิงไห่ ก็เลยหนีมาที่ซินเจียงแล้วก็จับก้าวมัจจุราชเป็นลูกน้องงั้นเหรอ
ถูกต้องครับ
ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน
น่าจะใกล้ๆกับกอลาครับ ดาบยักษ์แห่งภูเขาเขียวเป็นจอมยุทธที่มีฝีมือ ถ้าส่งคนไปสุ่มสี่สุ่มห้าก็มีแต่จะโดนมันสังหารเปล่าๆ
แต่ปัญหาคือพวกเราส่ง10บรมอาจารย์มารแล้วก็จอมมารออกไปไม่ได้
ใช่ครับ หลายฝ่ายในสำนักมีพฤติกรรมที่มีพิรุธ พวกเราส่งพวกเขาไปช่วยคุณหนูที่ยังไม่ได้เป็นรองเจ้าสำนักเต็มตัว มีแต่จะเปิดโอกาสให้พวกมันโจมตีท่าน ข้าก็เลยคิดอะไรขึ้นมาได้ หน่วยมารซ่อนเร้นที่หนึ่งสำเร็จภารกิจกลับมาไวกว่าที่คาดไว้ ตอนนี้พวกเขาน่าจะผ่านอาเคอร์ซูมาแล้ว ถ้าให้ออกเดินทางทันที คาดว่าน่าจะถึงกอลาในอีก4 วันครับ
คิดว่าเธอจะอยู่รอดถึง4วันงั้นเหรอ
ก้าวมัจจุราชโดนสังหารไปแล้วหนึ่ง เจ้าดาบยักษ์เองก็กำลังตามล่าคุณหนูอยู่ แต่คุณหนูอยู่กับหน่วยมารซ่อนเร้นที่สอง โชคดีที่พวกเขาสามารถรักษาระยะห่างจากดาบยักษ์ได้ เพราะงั้น4 วันน่าจะทนไหวครับ
ตกลง ส่งหน่วยมารซ่อนเร้นที่หนึ่งเดินทางไปยังกอลา
ดาบยักษ์แห่งภูเขาเขียวจะจัดการได้จริงๆนะเหรอ มันจะทำสำเร็จหรือไม่ไม่สำคัญ มันแค่ต้องทำตามคำสั่งเจ้า แต่ ร่างกายของข้าโดนสะกด ไม่ต้องห่วงข้าไม่ลืมข้อตกลงของพวกเราแน่ อีกอย่าง แค่ฆ่าเด็กผู้หญิงคนเดียวมันจะยากอะไรนักหนา ที่สำคัญจริงๆไม่ใช่เรือหรืออัศวิน แต่เป็นราชาต่างหาก หรือไม่จริง ลืมไปเลยว่าจริงๆแล้วมันเป็นใคร ไอ้แก่ที่หน้าตาดูใจดี เป็นหนึ่งใน10บรมอาจารย์มาร แถมยังเป็นหนึ่งใน3อันดับต้นๆซะด้วย งั้นก็เอาของมาให้ข้าดูสิ นี่ เฮ้เนี่ยน่ะเหรอไอ้ของที่เจ้ามั่นใจนักมั่นใจหนา แต่เจ้าแน่ใจนะว่ามันจะได้ผลอย่างที่เจ้าว่ามาน่ะ <laughs> พิษนี้ เป็นพิษที่ฆ่าชีวิตมือหอกอันดับหนึ่งของยุทธภพ บรมอาจารย์หอกเมื่อ10 ปีก่อน บรมอาจารย์หอกเลยมันก็แข็งแกร่งจริงๆนั่นแหละ แต่มันจะเทียบกับเจ้าสำนักได้เลย ฟังนะ นี่ไม่ใช่พิษตัวเดียวกับเมื่อ10 ปีก่อน หลังบรมอาจารย์หอกตาย ข้าใช้เวลา10 ปีเต็มๆเพื่อพัฒนามันขึ้นมาใหม่ ย่อมได้ ข้ารักษาคำพูดของข้าแล้ว เจ้าก็อย่าลืมข้อตกลงล่ะ ไม่ต้องห่วง ถ้าเจ้าทำให้ข้าเป็นเจ้าสำนักได้ และทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับสำนักข้าก็จะรักษาคำพูด <laughs> ฮ่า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 
หัวหน้าเราจะไปไหนกันครับ ทำไมถึงได้รีบขนาดนี้หลังจากได้รับข้อความ
พวกเราจะไปที่กอลาหอกอลา ตอนที่30ดาบยักษ์แห่งภูเขาเขียว
ดาบยักษ์แห่งภูเขาเขียว ไม่คิดเลยว่าจะเจอมันที่นี่ เกือบจะกำจัดก้าวมัจจุราชได้แล้วเชียว ใครจะไปคิด มันเป็นลูกน้องของดาบยักษ์แห่งภูเขาเขียว ยังไงก็สู้กับมันไม่ไหวแน่ จะสู้กับมันได้ต้องเป็นมารระดับสูงเท่านั้น วอนจี เจ้าไหวไหม หัวหน้า ถ้าเราสำเร็จวิชาบุปผาธมินวิญญาณโลหิตแล้วก็ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ความช่วยเหลือน่าจะใกล้ถึงแล้ว เจ้าเดินไหวไหม
ข้าก็อุตส่าห์นึกว่าจะหนีไปไหน มาอยู่นี่กันเองหรือ
พวกแกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
เฮ้อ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 
ก้าวมัจจุราชกับดาบยักษ์แห่งภูเขาเขียว
สภาพดูไม่ได้เลยนะ คิดไม่ผิดจริงๆที่ข้าข้ามทางลัดมา
นึกว่า3 วันที่ผ่านมาจะสลัดมันพ้นแล้วซะอีก เมื่อไหร่ความช่วยเหลือจะมาถึงกัน จะมากันจริงหรือเปล่านะ ถ้าข้อความของข้าไปถึงทันเวลา ความช่วยเหลือก็น่าจะใกล้ถึงแล้ว แต่พวกเขาไม่รู้ว่าข้าอยู่ที่ไหน พวกเขาคงกำลังตามหาข้าอยู่แถวๆนี้แน่ ข้าต้องทวงเวลาให้ได้นานที่สุด อย่างน้อยๆต้องได้สักหนึ่งชั่วยาม ทุกคนถึงขีดจำกัดแล้ว ถึงทั้งหน่วยจะรวมกันสู้ ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะถ่วงเวลาได้ถึงหนึ่งชั่วยามไหม ข้าต้องถ่วงเวลาด้วยตัวเอง
หัวหน้า หืม
เจ้ามาดวลกันแบบตัวต่อตัว
หา
หูฝาดหรือไง ข้าบอกว่ามาดวลกันแบบตัวต่อตัว หรือว่าเจ้ากลัว
ฮ่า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 หล่นหาที่ตายซะแล้ว ก็ได้ข้าจะเล่นกับเจ้าเอง เดี๋ยวครับ ฮะ ให้ข้าจัดการกับมันเถอะครับ มันเป็นหัวหน้าหน่วยของกลุ่มมารที่ฆ่าพี่น้องข้าไป5 คน ข้าอยากจะจัดการมันด้วยตัวเองครับ ก็ได้ แต่อย่าฆ่าล่ะ ข้าไม่ได้สนุกกับผู้หญิงมานานแล้ว
ถ้าเป็นแบบนี้ก็เป็นไปตามที่ข้าต้องการ ข้าแค่ต้องถ่วงเวลาให้ได้นานที่สุด
มองไปทางไหนของเจ้ากัน
การกำจัดเจ้ามัจจุราชไม่ใช่ปัญหา แต่ข้าไม่ควรตอบโต้
หนังนี้
ถ้าข้าฆ่ามัน เจ้าดาบยักษ์จะลงมาสู้แทนแน่ ถ้ามันลงมืออย่าว่าแต่หนึ่งชั่วยามเลย แค่หนึ่งก้านธูปข้าก็ทนไม่ไหวแล้ว
หลบได้หลบดีนะแก
อย่าบอกนะว่ามัน
ท่านครับนี่มันหมายความว่ายังไง ถอยไปแกชนะมันไม่ได้ พูดอะไรนะครับ ไอ้โง่ไม่เห็นหรือไงว่ามันไม่ยอมโจมตีแก มันคิดจะทวงเวลา
แย่ล่ะ รู้ตัวไวเป็นบ้าเลยนะ
ดูแกหอบสิแต่การหายใจของมันยังปกติอยู่เลย มันไม่เหนื่อยเลยสักนิด แกนี่ร้ายไม่เบาเลยนี่นางหนู <laughs> จบแล้วครับ3ตอนนะ แม่กำลังจนมุมเลยนะครับ นี่ลูกของเจ้าสำนักมารสวรรค์นะ ไม่รู้ว่าพระเอกจะมาช่วยทันไหมแต่ตามเนื้อเรื่อง มาทันอยู่แล้วสำหรับพระเอกของเรา ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีจ้า